Oh shit. Here we go again.
คอโนฟักดากับซีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ กูไม่คิดว่ากูจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกนะฮะสำหรับ Project jojo กลับมาอีกแล้ว โอ้ย แม่ง <laughs> นะหลังจากที่ได้ทำมันได้ทำการ re Stand แล้วก็ re อะไรใหม่ไปทำให้กูรู้สึกหัวร้อนกับการที่กูไม่ยังเออไอพวกที่กูเก็บมาไม่ได้รีวิวหมดนะฮะผมเลยได้ทำการเลิกเล่นมันไปนะฮะนะซึ่งวันนี้ Stand ที่เราจะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับผม Stand นี้มีนามว่า Speed King นะฮะ เป็น Stand ที่ปรากฏตัวในภาคแปดแต่ถ้าผมจำได้ แต่ผมจำชื่อตัวผู้ใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะเพิ่งอ่านภาคแปดได้ไม่นานนะฮะผมก็เลยอาจจะงงๆมากแต่ในคลิปเดี๋ยวผมก็ไปตัดต่อใส่อีกทีนะฮะนะ ซึ่งก็นั่นแหละฮะ นะซึ่ง Speed King เนี่ยจะเป็น Stand ที่ใช้เขาเรียกว่าใช้เกี่ยวกับความร้อน พวกแบบอุณหภูมิพวกอะไรต่างๆนะฮะนะความสามารถมันเลยจะเกี่ยวกับอุณหภูมิซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผม ซึ่งนะก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปมากนะฮะเราก็จะมาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะปิดดิสแป๊บอะไรวะเนี่ยโอเคนะฮะได้ทำการปิดดิสเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผู้ใช้ของ Stand Speed King คือโจบินนั่นเองนะฮะโจบินจาก jojo ภาคที่แปดนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งตัวละครนี้ผมก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากเนาะก็เลยขอไม่ค่อยพูดอะไรเกี่ยวกับประวัติแล้วกันนะฮะมา เราจะมาเริ่มที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะซึ่ง skill นี้เป็น skill ที่เออ เขาเรียกว่าก็เป็น skill การต่อยปกติฮะเป็นต่อยรัวปกตินะนี่เห็นไหม ก็เป็นการแบบโอราโอราคล้ายๆเหมือนโอราปกติแหละฮะเป็นการต่อยรัวๆนะ ซึ่ง dummy หายไปไหนหมดวะเออเพิ่งสังเกตเอ๊ะ dummy หายเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหา dummy ก่อน dummy มันอยู่ไหน แล้วผมจะโชว์ยังไง dummy หายไปไหนหมด เพิ่งสังเกตว่าเออ dummy หายโดนย้ายพื้นที่ไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปทดลองกับดัม dummy น้ำแข็งเพราะนี่เป็นไฟนะฮะความร้อนเจอน้ำแข็งน้ำแข็งละลายนะเอ้ยไอ้นี่ก็ได้เหล็กก็ได้มา โอเค เห็นไหมฮะมันจะเป็นการต่อยปกติไม่มีอะไรเลย เป็นการเนี่ยต่อยรัวๆปกติโอด้าโอด้าปกตินะฮะ ก็เนี่ยไม่มีอะไร ก็ต่อย ซึ่งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าความแรงมันอาจจะขึ้นอยู่กับการเอ่ออัพ special หรืออัพ power ก็ได้นะครับผม เพราะเนี่ยพอตอนแรกมันไม่ได้เร็วเท่านี้เว้ยแต่พอผมอัพเนี่ยมันดูเร็วขึ้นนะฮะอาจจะเป็นเพราะผมอัพ special นั่นเองแต่ครับผมนะ skill แรกก็ไม่มีอะไร ต่อย ต่อยรัวเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรนะ โอเคฮะ skill ต่อไปเป็น skill R นี่ skill R จะเป็นการเขาเรียกว่าสร้างตัวลูกบอลความร้อน ผมจะเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะเป็นลูกบอลความร้อนนะฮะ ซึ่งถ้าใครฟังกูไม่รู้เรื่องก็ดูสิ่งที่ผมเขียนอธิบาย skill ไว้แล้วกันนะฮะ จะเป็นเจ้าตัวลูกบอลความร้อนนะฮะที่เราสามารถเอาใส่ตัวศัตรูหรือเอาใส่วัตถุก็ได้นั่นเองนะฮะผม เนี่ยปึ๊บเห็นไหมแล้วมันจะสร้าง damage ถ้าใส่ตัวศัตรูนะฮะแล้ว แล้วมันก็จะเป็นลูกบอลความร้อนที่สร้างความเสียหายรอบๆนั่นเองนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เนี่ยเอา dummy สองตัวนะฮะไปอยู่ใกล้กันไป โคตรหนักเลยกูไปเอาตัวอื่นดีกว่าอย่างนี้ กูไปเอาดัมมี่น้ำแข็งก็ได้มันน่าจะอยู่ใกล้กว่านี่ไง มีน้ำแข็งมันอยู่ใกล้ๆกันมากกว่านะฮะไป โอเคกูเดินมาแล้วโอ้โหไปจัดนี่เห็นไหมฮะเนี่ยมันเป็นการสร้างความเสียหายรอบๆเป็น Stand ที่ใช้ในการฟาร์มได้ค่อนข้างดีนี่สร้างความเสียหายรอบๆจนพวกนี้ตายเอ๊ะ นะฮะ ความสามารถมันก็มีประมาณนี้นะสามารถสร้างลูกบอลความร้อนสร้างลูกบอลอุณหภูมิได้นะฮะแล้วก็ทำแล้วก็โจมตีเป็นวงกว้างนะฮะนะ โอเค เราไปที่ skill ต่อไปฮะ skill ต่อไปก็เป็น skill T skill T เป็นการจับคนแล้วก็แบบเหมือนเป็นการแบบเหมือนการแบบจับหน้าแล้วก็แบบโอ้ จับหน้าแล้วก็เอาอุณหภูมิยัดหน้านะเห็นไหมฮะหัวแดงกันเลยทีเดียวนะฮะหัวแดงนะฮะหัวร้อนนะฮะนี่เขาเรียกว่าหัวร้อนนะฮะ นี่เป็นการจับนะฮะจะทำให้เออร้อนนะก็เป็นการเพิ่มอุณหภูมิตอนส่วนนั้นที่เราจับนั่นเองนะครับผมนี่ อุ้ย เอะนะฮะหัวร้อนจะตายนะฮะเยี่ยมฮะโอเคซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะมันก็จะเป็นการจับเฉยๆนะเป็นการจับมันผมว่ามันเอาไว้ combo กับ skill R เว้ย คือเนี่ยก็เราก็ใช้ skill R ใช่ไหม R เนี่ยใช้ skill R ปุ๊บแล้วก็กดปุ๊บนะแล้วก็จับมันก็จะตายเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ โอเค skill ต่อไปน่าจะเป็น skill Y นั่นเองนะครับผม skill Y เป็น skill ที่ต้องใช้ร่วมกับตัว R เดี๋ยวผมนำดูปุ๊บอ่ะ ทำตัว R มาปุ๊บกด Y ปุ้มมันเป็นการระเบิดฮะเป็นการระเบิดลูกไฟซึ่ง skill นี้เราจะได้ต่อเมื่อ Stand เรามีเลเวล เลเวลมากขึ้นนะฮะมากประมาณ สองหรือไม่ก็สามนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้เดี๋ยวผมเขียนไว้ในคำอธิบายแล้วกันนะฮะ นะก็นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะชาร์จลูกบอลแป๊บ อ่าชาร์จชาร์จลูกบอลความร้อนนะชาร์จ ชาร์จแล้วก็ แล้วก็ ไม่ระเบิดฮะผมกดผิดนี่ตุ้ง เอาใหม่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 เดี๋ยวเผื่อคนไม่เห็นเผื่อคนไม่เห็น skill ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ skill ค่อนข้างน้อยถือว่าเป็นการกลับมาของอันนี้แล้วกันนะ skill เลยผมขอแบบเอาตัวที่ skill ไม่ได้เยอะมากแล้วกัน โอเค จงร้อนแรงดังไฟเออร์ ตุ้งเห็นไหม ความแรงจะขึ้นอยู่กับจำไอ้นั่นด้วยนะฮะไอตัวลูกบอลของเรานั่นเองเนาะ นะซึ่งก็นะฮะซึ่งเกมนี้น่าจะมีอัปเดตอะไรค่อนข้างเยอะนะซึ่งเอาเราจะลองไปดูอัปเดตกันหลังจากที่ผมห่างหายจากเกมนี้ไปเนิ่นนานนะครับผม ไอ้ที่ผมเห็นมาอัปเดตเนี่ยคือต้นโลกากาที่อยู่ตรงหน้าสถานีนะคุณจะเห็นไหมฮะต้นเล็กๆตรงนู้นนะฮะ จะเป็นเอ่อต้นโลกาฟุตนะฮะจะเกิดตรงนั้นโดยเฉพาะเองนะส่วนธนูหรืออะไรก็น่าจะยังเกิดเหมือนเดิมนะฮะ ไหนไหมเนี่ยจะเป็นต้นโลกาฟุตที่จะวางอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็เกิดแล้วก็เกิดเจ้าตัวผลโลกาแถวนั้นเองนะครับผม นะก็อยู่ตรงนั้นไปนะฮะ ซึ่งทำให้เราแบบไม่ต้องไปเดินวนหาหาเพื่อแบบเออกูอยากรู้มากเลยว่ามันอยู่ไหนนะฮะ นี่นะ โอเค ซึ่งมาเนื่องจากที่ผมได้ทำการเอ่อรีวิวเจ้าตัว stand ตัวนี้ไปแล้ว ซึ่งซึ่งเดี๋ยวผมขอดูแป๊บว่าตัว skill มันมีอะไรอีกไหมที่เผื่อผมพลาดไปนะฮะผม
อืม
อ๋อมี skill F อีกนะฮะ skill F ปุ้มอ๋อมี skill F อีก เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอามาทำต่อก่อนนะครับผมนะ เจ้าตัว skill F เจ้าตัว skill F จะเป็นการเหมือนชาร์จนะฮะจากจะคล้ายกับไอตัว skill ที่กด R แล้วกด Y อะไรฮะ แต่มันแค่จะแค่จะไม่ได้แรงตามลูกเนาะมันก็จะเป็นการแบบกด F ปุ๊บแล้วมันก็จะเป็นการชาร์จ ชาร์จอย่างนี้ฮะ แล้วก็ระเบิด ตุ้มนะ ซึ่ง damage ถ้าเปรียบเทียบกันนะฮะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ เอ่อ ไหนดี โอเคตาย <laughs> ตายเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหาตัวใหม่ก่อนตัวที่มันเราตัวใหม่เกิดตัวที่มันเลือดเยอะๆหน่อยนะฮะ โอเค มาแล้ว เร็วปึ๊บโอเค ชาร์จ ชาร์จ กดตัว Y ปุ้ม damage น่าจะเท่าๆกันปะตามที่ผมดูเมื่อกี้ น่าจะเท่ากับไอตัวลูกบอลที่ชาร์จเต็มนะฮะปึ้มอ๋อ damage น้อยกว่านิดนึงฮะ นิดเดียว โอเค นะ ดูซิพลาดอันไหนไปอีกหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะ
ไม่มีแล้วนะฮะ ของตัว Speed King ตัว Speed King ก็มีประมาณนี้ก็จะมีทั้งหมด E R T Y แล้วก็ F นะฮะ F ส่วน G ก็โพท่าเท่ๆนะ G ก็โพท่า Speed King เท่ๆนะครับผม โอเค ต่อไปหลังจากที่เราได้ทำการรีวิวเจ้าตัว stand ตัวนี้แล้วผมจะมาทำการลองสุ่ม stand หา stand ตัวใหม่เพื่อเอาไปรีวิวใน part ต่อไปนะครับผม ลองสุ่มเล่นๆดูก่อน ถ้าผมเห็นตัวไหนน่าแต่ว่าจะเอาไปรีวิวนะฮะ โอเค เราจะทำการเอ่อ reset stat ก่อนแล้วกันนะ reset stat นะ reset stat เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็ตัว stat ผมก็นี่จะมาเหลือเท่านี้แหละ แล้วก็ต่อไปก็ทำการ reset
No, I don't wanna go! No!
โอเค ตอนนี้กูก็ไม่มี stand Speed King เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ แปลว่ากูไม่สามารถกลับไปถ่ายใหม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค จิ้มอีอ้าวโอ้ได้ stone ฟรี <laughs> stone ฟรีเฉียด stone ฟรี oh no กูไม่อยากได้ stone ฟรี กูเกลียดมัน เอ่อ ขอโลกากาหน่อย give me give me give me <laughs> ต้องไปหาเพิ่มนี่ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นเจ้าตัวต้นไม้เอ่อตัวต้นโลกาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมั่ง นะผมรู้ก็มีสองจุดแล้วนะฮะสองจุดนี้ โอเค จะลองเราจะลองสุ่มกัน จนกว่ากูจะได้ Stand น่าสนใจนี่แหละ ปึ๊บ อืม อืมอ่านี่ กิฟมีแต่ผมมองว่า Stand ที่เกี่ยวกับพวกความร้อนพวกอะไรนี่มันช่วยได้ <laughs> ช่วยในการฟาร์มได้ค่อนข้างเยอะ The Hand เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ โอเค ยืดเยื้อมามากพอแล้ว งั้นเดี๋ยวผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับการกลับมารีวิว Stand ของผมในครั้งนี้นะฮะ ถ้าใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ ผมขอสักประมาณ ประมาณ ยี่สิบ ไลค์ผมแล้วผมจะทำต่อนะฮะ ถ้าได้ ยี่สิบ ไลค์นี่จะขอเป็นพระคุณมากเลย ผมน่าจะปล่อยผมจะได้รีบปล่อยคลิปรีวิว Stand ออกมาอีกเร็วๆนะฮะ ขอสัก ยี่สิบ ไลค์แล้วกันเนาะนะเดี๋ยวมาทำต่อแน่นอนนะ ถ้าได้ ยี่สิบ ไลค์นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วยนะฮะ บ๊ายบายฮะ ว้าว